ฮัลโหล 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 ได้ยินเราไหม มีคนเข้ามาหรือยังเนี่ย ชานมไม่เห่า โอเค ครั้งแรกนะคะ ลองมาดูว่า หรือไม่ โอเค วันนี้อย่างที่บอกไปนะว่าเราจะมา review ตัวสมุด จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ของ Indiegogo ตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าโปรเจกต์เนี้ยเพิ่งมีคนเอาเข้ามาลองเล่น เพราะมันไม่ได้มีขายในบ้านเราอย่างจริงจังเท่าไหร่นะคะ โปรเจกต์นี้ความน่าสนใจคือตั้งแต่เปิดมานะคะ ระดมทุนไปได้เยอะมาก เยอะขนาดไหน สามร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถล่มทลายมากนะคะ เดี๋ยวเอาหน้าตาให้ดูละกันนี่ เป็นโปรเจกต์นี้นะคะ ที่อยู่บนหน้าเว็บไซต์ของ Indiegogo ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยคือเขามี product ให้เลือกเป็นสมุดกับปากกา แต่ว่าวันนี้เราพิเศษกว่าค่ะ เนื่องจากว่าไม่ได้สมุดมา ชวิง ได้มาแต่กระดาษได้ปะล่ะ แต่คือมันเหมือนกัน ใช้งานได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่ามันพิเศษยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าไป back นะคะ ตอนที่อยู่ใน Indiegogo เนี่ย มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด เหรียญจะมาพร้อมกับนี่ปากกาหนึ่งด้ามนะคะ เป็นปากกาเขาเรียกว่า friction pen friction pen คืออะไร ภาษาง่ายๆของบ้านเราคือปากกาลบได้นั่นแหละค่ะ นี่ erasable เห็นไหม ซึ่งอันนี้ก็คืออิสปากกา erasable ของ Pilot Friction Pen ธรรมดาเนี่ยแหละ ในบ้านเราหาได้ทั่วไปนะคะ ตามร้านขายเครื่องเขียน บี ทู เอส แท่งละร้อยกว่าบาท มีให้เลือกหลากหลายสีหัวตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ไปเลือกกันเอาเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าปากกาหมดซื้อได้เองไม่ต้องไปใช้ของเขา ทีนี้มาดูตัวกระดาษก่อน อันนี้เนี่ยเขาเคลมว่ามันจะสามารถเมื่อเขียนคู่กันเท่านั้นนะ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยลบข้อความที่เขียนไปแล้วได้ เพราะฉะนั้นสมุดเล่มนี้เนี่ยจะไม่มีวันหมดเลย คือเขียนเท่าไหร่ก็เอาไปลบได้ เอาไปลบได้ ซึ่งการลบนี้ไม่ใช่หมายความว่าใช้ยางลบลบ ใช้ลิควิดป้าย ไม่ใช่นะคะ เป็นการลบแบบที่เอาเข้าไมโครเวฟอะ แอะ งง งง กระดาษเอาเข้า เอาเข้าไมโครเวฟได้เหรอ อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ แต่ก่อนอื่นมาดูตัวกระดาษก่อนค่ะ เห็นไหม ตัวกระดาษเนี่ย สิ่งที่มันมีคือตัวนี้ กรอบสีด้านนะคะ เป็นกรอบสีดำ กรอบสีดำนะ ตัวนี้มี คิว อาร์ code กระดาษทำไมต้องมี คิว อาร์ code วะ เออ แล้วก็มีนี่ มีรูปเพชร รูปแอปเปิล รูประฆัง นี่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เฮ้ย มีเพื่ออะไร ทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์ของมันค่ะ คือมันเอาไว้ใช้กับสิ่งนี้ แอปพลิเคชันของมัน เออ เป็นกระดาษที่ต้องมีแอปพลิเคชันด้วยนะ แอปพลิเคชันของมันชื่อ rocket book ชื่อเดียวกับโปรเจกต์ระดมทุนนี้นะคะ rocket book เนี้ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ วิธีการคือมันจะให้เราเนี่ยถ่ายหน้าสมุด แล้วมันจะ detect จากกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละ พอถ่าย detect เสร็จปุ๊บ นี่เห็นปะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือสว่างไปปะเนี่ย ฟิล อ้าว เดี๋ยวนะ เห็นปะ ชวิง คือไม่ว่าเราจะถ่ายมุมเบี้ยวขนาดไหน ถ่ายแบบมุมกด มุมเสย มุมเงย มุม แล้วแต่ไม่เป็นไร ขอให้กรอบสีด้านของมันเนี่ย อยู่ครบก็พอนะคะ มันก็จะทำการนี่เลย แคปออกมาให้แบบนี้ แล้ว คิว อาร์ code ข้างล่างคืออะไร คิว อาร์ code ข้างล่างตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวบอกเลขหน้าของกระดาษ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราถ่ายไปแบบว่าติดติดกันอย่างเงี้ย แต่บางทีไม่ได้เรียงหน้า บางทีแบบเปิดหน้านี้ไปถ่ายหน้านั้นถ่ายหน้านู้น เอากลับมาเฮ้ยงงอ่ะ อันไหนต้องอยู่ก่อนหลัง มันก็จะมีการเรียงเลขหน้าให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คืออันนี้ เห็นไหม อ่า รูปเพชรพลอยตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะ อันนี้เนี่ย เอาไว้ให้เลือกแชร์ออกโซเชียล ล้ำไหมล่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจดโน้ตเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกตั้งค่าว่าเราจะแชร์ออกโซเชียลอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า จึ๊บ นี่ ตรง setting ตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือก ว่าตัวรูปไหนคืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าเก่งใช้ Google Drive เป็นประจำอย่างเงี้ย เก่งก็เซตว่า สมมตินะ ชอบรูปเพชร เฮ้ย ให้รูปเพชรเนี้ยแทน Google Drive Apple แทน Dropbox แล้วกัน รูประฆังแทนส่งอีเมล ถ้าเกิดเป็นรูปใบ cover ให้เซตเข้าแกลเลอรี่อะไรแบบเนี้ยนะคะ พอเราจดโน้ตเสร็จปุ๊บ อยากเซฟ อยากแชร์ให้เพื่อน กากบาท ฟิงฟิง กากบาทเสร็จปุ๊บ ไม่ยังยัง มันยังไม่ได้เข้าไปทันที กากบาทเสร็จปุ๊บ ต้องเอาไปสแกนนะ พอสแกนปั๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปตามช่องทางที่เราสแกน อย่างอันนี้ก็จะเด้งเข้าไปที่ Google Drive ของเก่งเป็นต้นนะคะ เป็นวิธีการแชร์ง่ายๆ อ่ะ สำหรับการเขียน ชุด เป็นกระดาษธรรมดาค่ะ ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะคะ เฮ้ย คือต้องบอกงี้ก่อนว่าวันนี้ ตอนแรกจะไลฟ์ไม่ไหวแล้ว แต่ไหวว่ะ อ่ะ กระดาษอันนี้นะคะ เป็นกระดาษขนาด แปดจุดห้า คูณ เก้าจุดห้า นิ้ว ซึ่งถ้าเกิดซื้อเป็นเล่มเนี่ยจะมีทั้งหมด แปดสิบ หน้า แต่ว่ามันจะมีสองไซส์ เป็นไซส์นี้กับไซส์ เอ สี่ ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เขาขายตอนระดมทุนเนี่ยจะเป็นไซส์นี้ นะ ไซส์เดียว สมมติเราเขียน เขียนอะไรลงไปก็ได้เหมือนกระดาษธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษ อ่ะ เป็นที่รู้กันว่าลายมือเราดีมาก เขียนเสร็จปุ๊บ ทำยังไงให้มันไม่มีข้อความบนกระดาษ โดยไม่ได้ลบ วิธีการคือ เหมือนที่บอกไปตอนแรกค่ะ ไมโครเวฟ ซึ่งหลายๆคนรู้กันดีว่า ใครเคยเอาไมโครเวฟ เอากระดาษเข้าไมโครเวฟบ้าง เก่งเคย เก่งเอาทุกอย่างเข้าไมโครเวฟมาแล้วระเบิดไปหลายรอบมาก กระดาษเข้าไมโครเวฟไม่ได้ค่ะ เด็กๆคะ อย่าทำตามนะคะ มันจะ ไม่ค่ะ ไม่ดี ไม่ดีเลย ถ้าเกิดคุณไม่มีประกันอัคคีภัยที่บ้าน อย่าทำตามเด็ดขาดนะ เอากระดาษเข้าไมโครเวฟอย่างเดียวไม่ได้ แต่ถ้า มันมีความชื้นอยู่ด้วย มีน้ำด้วย มันจะสามารถเวฟได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่า ทำตามที่เขาบอกนะ เอากระดาษที่ใช้แล้ว ใส่เข้าไปในไมโครเวฟ ซึ่ง อยากจะยกให้ดูเหลือเกิน เห็นไหม เรามีไมโครเวฟมาด้วย อืม โอเค เห็นแค่นี้ก็พอนะคะ ใส่กระดาษเข้าไปในไมโครเวฟ ชวิง เดี๋ยว อ่ะ โอเคนะ แล้ว ใส่น้ำเข้าไปด้วยนะคะ ไหนๆถ้าต้องใส่น้ำเข้าไมโครเวฟแล้วก็ เออ ขอต้มชานะ วางเอาไว้ นี่ วางเอาไว้ข้างบน อย่างนี้ แล้วปิดฝาค่ะ เซตเอาไว้ที่ หนึ่งนาที คือจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดตามคู่มือของเขาเนี่ยจะบอกว่าให้เซตเอาไว้ แล้วก็คอยลองดูนะคะ ทุกๆ สามสิบ วินาที ซึ่งถ้าเกิดซื้อแบบเป็นสมุดเนี่ย ด้านหน้าปกเนี่ยมันจะมีเขียนบอกเอาไว้นะคะว่า ถ้าหน้าปกเขียนแบบเปลี่ยนสีอ่ะ แปลว่า ข้อมูลนั้นอะหายไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เราได้มาเป็นแผ่นนะ จะมีความอนาจใจนิดนึง อ่ะรอ หนึ่งนาที แป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ ลองมาดูสิ อ่า นะคะ ทีนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยอีกว่า เฮ้ย ถ้าดูแล้วแบบ เฮ้ย ดีอะ อยากได้ ซื้อที่ไหน จริงๆก็ที่ต่างประเทศเขา อุ้ย ครบหนึ่งนาทีแล้วอะ ที่ต่างประเทศเขามีขายนะ แต่ว่าบ้านเราก็เริ่มมีคนเอาเข้ามาจำหน่ายแล้วเหมือนกัน เฮ้ยแก มันยังอยู่ มันอาจจะไม่ถึงเวลา คือจริงๆอะที่เคยรอมันอยู่ที่ประมาณสามนาที คือแนะนำให้อุ่นมาม่าเข้าไปด้วย อ่ะ แต่เขาบอกให้เราออกมาดูทุกๆสามสิบวินาทีนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆ อ่ะ อ่ะ เอากระดาษไปเวฟต่อ เดี๋ยวรอกินชากัน เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อ ใช่ เอ่อ คือตอนนี้ก็มีคนเอามาจำหน่ายอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็ลองหาดูได้นะ เอ่อ สำหรับ เดี๋ยว สำหรับเวลาไลฟ์นะคะ วันนี้คือพอดีเก่งว่างช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นศุกร์อื่นอะไรเงี้ย จะพยายามทำเวลาให้ ให้ไม่ดึกขนาดนี้ละกัน หรือว่าอยากให้ไลฟ์เป็นวันไหนเวลาไหนที่ทุกคนสะดวกก็ ก็ลองบอกเก่งได้นะเอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังรออย่างใจจดใจจ่อนะคะว่าเมื่อผ่านเวลาไปแล้ว กระดาษที่ Rocket Book ของเราที่เขาบอกว่าสามารถลบแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ มันจะทำได้หรือไม่ อืม รอนานขนาดนี้จริงๆต้มมาม่านี่ work มากเลยเนาะอ่าแล้วก็พรุ่งนี้มีใครไปดอยซัน meeting บ้างคะ พรุ่งนี้เราจะมีดอยซัน meeting นะคะ จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นใครลงทะเบียนไว้แล้วก็มีคนติดต่อไปแล้วอย่าลืมนะ เจอกันพรุ่งนี้ กระตุกเหรอ กระตุกมาก ขอโทษด้วยค่ะ น่าจะเป็นที่เน็ตที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะมีการอัปเกรดเน็ตให้ครั้งใหญ่นะ โอเค ลองมาดูซิผ่านเวลาไป เฮ้ย ชาเดือดแล้วอะมันยังอยู่ คืออะไรอะ คืออย่างนี้ค่ะ จะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ลองใช้ปกติเนี่ย ก็ใส่เข้าไปพร้อมกับแก้วน้ำนะคะ สามนาที ไม่ต้องต้ม ใช่เหรอ นะ มันก็จะออกมาพร้อมกับเป็นกระดาษที่แบบเริ่มมีความจางของหมึกไปแล้วนะคะ แต่อันนี้อาจจะไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู ทีนี้หลายๆคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหลายๆคนสงสัยว่า ถ้ากระดาษหมด คือหมายถึงแบบเราไปเขียนสิ่งที่เราลบไม่ได้ไปแล้วอะไรเงี้ย เราไม่อยากจะเอาไปลบทิ้ง แล้วมันหมด หรือมันหาย หรือยังไงอะ อยากได้ใหม่ทำยังไงอะไรเงี้ยนะ ซื้อเพิ่มค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้กระดาษที่แบบ เฮ้ย ลบได้แบบนี้ เรามีอีกหนึ่งทางเลือก อยู่ไหนละ อันนี้คือกระดาษธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาที่เก่งฉีกมาจากสมุดธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ ซื้อที่ไหนก็ได้นะ ในบ้านเรา แล้วเอามาเขียนด้วยปากกาเดิม Friction Pen อย่างนี้นะ เดี๋ยวรอต่อคิวสามนาที ตอนนี้กลิ่นชาหอมมากพูดเลย ลองใส่ไมโครเวฟดูว่าตกลงเนี่ย ไอ้ที่มันหาย มันหายที่ตัวกระดาษหรือหายที่ตัว Friction Pen แอะแม่เจ้า เฮ้ย เธอต้องไม่เชื่อสิ่งที่เราเห็นแน่เลยอะไปดูพร้อมกัน เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน พูดเลยว่านะตอนนี้มันเละเทะมากเลยค่ะ เอ่อ ชาเดือดเกินไปค่ะ แล้วก็แตกออกจากถุงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างในไมโครเวฟเละเทะมากเลยจริงๆอะเอาจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย คือ ตัวอักษรหายไปแล้ว <laughs> คือตัวอักษรเนี่ยหายจริงนะ หายไปเลยที่เขียนไว้ แต่เรื่องของเรื่องคือโดนชาไปแล้วนะคะ เละเทะ อืม ไงแม่บ้านยุคใหม่ skill การเวฟยังไม่มีเลย คือมันเป็นเรื่องปกติที่คนควรจะต้องรู้ใช่ไหม หรือว่ายังไง ขอทำความสะอาดไมโครเวฟแป๊บ เละมาก คือ ไม่รู้สิ ด้วยการที่เรากะเวลาไม่ได้ด้วยมั้งและอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องนี้อาจจะสอนให้รู้ว่าเราไม่ควรเอาชาไปต้ม เพราะฉะนั้นที่เราบอกเมื่อกี้ว่าให้เอามาม่าไปต้มสามนาที ไม่ต้องต้มนะ เดี๋ยวมาม่าจะระเบิด เละแบบนี้ไม่ดีนะคะ อ่ะ ตั้งสติ เอาใหม่ เมื่อกี้เราเขียนใส่กระดาษธรรมดาเอาไว้ ลองดูนะ ขอน้ำแก้วใหม่ น้ำเปล่า โอเค รอค่ะ คือต้องบอกงี้ว่าการไลฟ์เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เพราะว่าไม่มีอะไรเหมือนที่เราคิดเอาไว้เลย และเตรียมไม่ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ว่าไมโครเวฟจะเละ ใครจะไปรู้ว่าถุงชาจะระเบิดจริงไหม ใครจะไปรู้ว่าไมเกรนจะมา ก็ไม่มีใครรู้ อ่ะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่า เฮ้ย จะเป็นยังไงมีคนบอกในไลฟ์เพื่อนเก่งเองบอกว่า แกไม่ควรเอาชาเข้าเวฟ คือเอาจริงๆ คือเก่งไม่รู้ว่าเราไม่ควรเอาชาเข้าเวฟ มันเป็น skill ชีวิตที่ไม่มี เอ่อ แต่ตามหลักแล้ว เขาให้ใส่ น้ำเข้าไปแล้วไปเวฟพร้อมกับกระดาษนะคะ ไม่ได้ให้เอาน้ำร้อนเข้าไป ยังไม่หาย ขอเวลาสามนาที เมื่อกี้เราใส่ไปหนึ่งนาทีนะโอเค ขอโทษด้วย เราไม่มี skill ในการเวฟนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ใครมีคำถามเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ หรือเจ้าตัวนี้ ถามได้ในคอมเมนต์นะ ถ้าเรารู้เราจะตอบ ถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวเราไปถามคนที่รู้มาให้โอ้ยโปรโมทรายการนี้ว่า วันอาทิตย์ เที่ยงคืน ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์นะคะ เรามีรายการ The Battle นะ ที่ช่อง Nation ที วี นะคะ ในรายการก็จะเป็นเอาแกดเจิตมาคุย หรือเอาประเด็นที่น่าสนใจมาคุยนะ ก็ติดตามได้นะคะ นอกจากจะออนที่ช่อง Nation แล้วก็จะมา rerun ที่ YouTube Channel ของ ดอยซัน ดอท คอม รวมถึงหน้าเว็บไซต์ ดอยซัน ดอท คอม แล้วก็ Facebook Fanpage ดอยซันด้วย Facebook Fanpage เราก็มียังไงก็ลองติดตามกันดูนะจ๊ะ ช่วงขายของ ลุ้นค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการลุ้นนะคะ เนื่องจากว่า รอไปตอนนี้เหลือเวลาอีก สามสิบห้า วินาที ถ้าเราไลฟ์ไลฟ์อยู่แล้วไม่ไหวเนี่ย เพื่อนเราที่ดูอยู่อะมาเก็บศพเราจากบ้านไปโรงพยาบาลด้วยนะ ชวิง ทาดา คือมันยังไม่หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าต้องใช้เวลานานกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเริ่มเห็นได้ว่าเห็นปะ เนี่ย ตัวอักษรมันเริ่มเลือนหายไปแล้ว เรื่องนี้สรุปได้ว่า กระดาษอะไรก็ได้ค่ะ จะตะโกนทำไม สรุปค่ะ สรุป กระดาษใดๆ ก็ได้ไม่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ปัจจัย ปัจจัยอยู่ที่ friction pen แค่นี้เอง ซึ่งอันนี้เท่าที่ไปดูเนี่ยก็จะมีของ Pilot นะคะ มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก บี ทู เอส บ้านเรามีร้านขายปากกาทั่วไปก็มี แต่หลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าใช้กระดาษของเขาอะ พอ เอ่อ rocket book เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ให้มาด้วยก็คือแอปพลิเคชันที่คุณจะสามารถกำหนดได้กระดาษได้แชร์ไปที่โซเชียลมีเดียต่างๆได้นะคะ อันนี้บอกเลยว่ามีความพีคกว่านั้น <coughs> มีความพีคกว่านั้นอีกหนึ่ง step นะคะ คือถ้าเกิดว่าเข้าไปในหน้า ยู อาร์ แอล นี้ อันนี้เนี่ยคือเขาจะมีเป็น เอ่อ จริงๆหน้าแคมเปญนะคะ ที่หน้าแคมเปญของบน Indiegogo เนี่ย เขาจะมีให้โหลด คือเลือกไซส์สมุดได้ว่าคุณจะเอาไซส์สมุดนี้ หรือจะเอาไซส์ เอ สี่ แล้วโหลดมาใช้ฟรีได้ เขาก็จะมีกรอบให้นะคะ มีเส้นที่เป็นจุดๆๆให้ แล้วก็มีปุ่มให้กดแชร์ออกได้ มี คิว อาร์ ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่เมืองไทยอ่ะ จะไปสั่งซื้อจาก Indiegogo ก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ยนะ อยากจะลองใช้นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ตามลิงก์นี้ หรือ search เข้าไปที่ Indiegogo แล้วก็ search Rocket Book ก็ได้เหมือนกัน พิมพ์ออกมานะคะ ก็ใช้ได้ แต่อย่าลืมปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือ ปากกา Frixion Pen นะคะ เพราะฉะนั้น ไปซื้อปากกา Frixion Pen ซะ ดีงาม มีหลากหลายสีให้เลือกนะจ๊ะ ตามนั้น ขอโทษด้วยสำหรับ <laughs> ที่อยู่ดีๆหายไป ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เราไม่สามารถ control ได้เลย เอาล่ะ เป็นการไลฟ์ครั้งแรกที่ปั่นป่วนมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวยังไงประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับตัว Rocket Book กับ Frixion Pen ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เอามาทิ้งเอาไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเก่งไล่ตอบให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ย ก็ ก็ลองบอกมานะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือปกติวันศุกร์เก่งจะไม่ค่อยได้ไปไหน ดูเหงาปะ ไม่คือวันศุกร์รถมันติดไง ก็จะเน้นอยู่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำอะไรเงี้ย ก็มาใช้เวลานั่งคุยกันละกัน ส่วนอยากให้ review เอ่อ อะไร อยากให้ไลฟ์กี่โมง ก็ลองมาบอกเก่งได้นะคะ ทิ้งเอาไว้ที่คอมเมนต์ หรืออยากจะเปลี่ยนวัน ก็แล้วแต่ลองดูนะจ๊ะ ตามนั้นค่ะ สำหรับวันนี้กวิสราลาไปแล้ว เจอกับกวิสไลฟ์ครั้งหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ